การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเจ้าบ่าวฉุกเฉิน สำหรับเรื่องนี้ถูก mix รวมกันระหว่างหัวข้อ รักแบบเนียนๆ และหัวข้อรักแท้แต่ไม่กล้าบอกค่ะ
เชิญเลยค่ะ Lovely Sakura พรีเวดดิ้งยินดีให้บริการค่ะลูกค้า
แหม คุณน้ำหอมกับคุณจิรายุเนี่ย สวยหล่อเหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ เชิญค่ะ ลองเลือกแพ็กเกจของทางร้านเราดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนกัน
เลือกเลยน้ำหอม เธอต้องการแบบไหน
อันที่จริง จิรายุว่าที่เจ้าบ่าวของฉัน เขาหมดรักฉันไปแล้ว แต่ผู้ใหญ่ขอเอาไว้ว่าไม่ให้เลิกกัน เขาก็เลยมีท่าทีแบบนี้
ทางเจ้าสาวดีแล้วครับ แต่เจ้าบ่าวยิ้มหน่อยนะครับ รูปจะได้ออกมาสวยๆ
ฉันรู้ดีว่าจิรายุเขามีผู้หญิงอื่นอยู่ในใจไปแล้ว แต่ฉันก็ทนเพราะรักเขา
ยูคะ เอย่าขอร้อง เอย่าทนไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะแต่งงานกับเขาเพราะหน้าที่ก็ตามอ่ะ
เอย่าก็รู้นี่ครับ ผมไม่ได้รักเขาแล้ว
ถ้าแบบนั้นยูจะแต่งกับเขาไปทำไมคะ ยูหนีไปกับเอย่าดีกว่า นะคะ นะคะ ถ้าคุณรักเอย่า
ตายแล้วคุณน้ำหอมจะเป็นแม่สายบัวแต่งตัวเก้อไหมคะเนี่ย เจ้าบ่าวยังไม่มาเลยค่ะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ นี่คุณทิ้งฉันไปแล้วจริงๆหรอ ทำไมคุณทำแบบนี้อะจิรายุ
นี่ดูสิ เจ้าสาวร้องไห้แล้ว เป็นฉันฉันก็อาย โดนนินทาไปทั่วเมืองแน่แบบเนี้ย
น่าเห็นใจจัง แต่นี่มันคุณน้ำหอมสาวออฟฟิศที่เราเคยแอบชอบนี่หว่า ใช่ต้องใช่แน่ๆ
อ้าว นั่นมันคนขับรถตู้ที่คนเขาจ้างพามางานนี่หว่า คิดจะทำอะไรน่ะ
คุณน้ำหอมครับ คุณจำผมได้ไหม ผมชื่ออัศวิน เอ๊ะ อ๋อ คุณเคยขับรถตู้พาคนในบริษัทฉันไปสัมมนานี่คะ ครับ ใช่แล้ว น่าสมเพชตัวเองจังเลยค่ะ ที่คุณต้องมาเห็นฉันในสภาพนี้ เจ้าบ่าวลอยแพฉันซะแล้ว คุณน้ำหอม ถ้าไม่รังเกียจให้ผมเป็นแทนไหมครับ อะไรนะคะ เป็นเจ้าบ่าวนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการก็ลืมลืมไปเถอะ
เฮ้ย อย่างพีกอะมีเจ้าบ่าวฉุกเฉินเข้ามาแทน แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
นี่นางทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ขอโทษนะอัศวินที่ฉันตกลง เพราะว่าฉันอาย แล้วก็อยากแก้เผ็ดจิรายุแฟนเก่าฉันด้วย ทำยังไงดีล่ะเนี่ยทำตัวไม่ถูกเลยฮะเราเองก็ไม่เคยสนิทกับเขามาก่อนคุณแม่เองก็แทบลมใส่มาคนนึงแล้วที่รู้ว่าเราคบกับอีกคนแต่แต่งกับอีกคน คุณน้ำหอมครับวางตัวตามสบายเถอะเดี๋ยวผมไปนอนที่ห้องเล็กฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับถ้าอากาศเย็นก็ห่มผ้าด้วย ค่ะขอบคุณนะคะคุณอัศวิน ใจดีจังรู้ด้วยแฮะว่าเราอึดอัดอะไรอยู่ดีจังนะที่เจ้าบ่าวฉุกเฉินของฉันเขาเป็นคนดีไม่ฉวยโอกาส เอาเถอะไอวินถึงจะไม่กล้าบอกว่าแอบชอบเขาแต่ก็ได้มาเป็นคนรักเขาแบบเนียนๆแล้วนะ โหช่างใส่ใจด้วยอ่ะบีบยาสีฟันไว้ให้เราอีกต่างหาก ไอเราทีแรกก็ตั้งใจจะแก้เผ็ดแฟนเก่าแต่ถ้าไปไปแล้วเกิดฉันรักเขาจริงขึ้นมาล่ะ เชิญนั่งเลยครับคุณสุภาพสตรีนี่คุณทำอาหารให้ฉันทานอีกด้วยฉันเกรงใจจังเลยค่ะคุณอัศวินไม่ต้องเกรงใจหรอกครับแล้วก็เรียกผมว่าวินเฉยๆก็ได้ค่ะวิน ข้าวไข่เจียวครับทานได้ใช่ไหม สบายอยู่แล้วค่ะฉันทานง่ายอยู่ง่าย วินคุณทอดกำลังดีเลยนะคะกลมกล่อมแล้วก็กรอบนอกนุ่มในโหดีใจที่สุดเลยครับที่คุณภรรยาชมซะขนาดเนี้ย ฉันใช้ชีวิตคู่กับอัศวินแบบนั้นเรื่อยมาความดีของเขาทำให้ฉันลืมนึกถึงเรื่องแก้แค้นไปเลย ไงจ๊ะน้ำหอมได้ข่าวว่าส้มหล่นได้สามีดีอย่างกับถูกหวยแหมพี่ๆก็
น้ำหอม เธอต้องขอบคุณนายจิรายุนะ ที่มันทิ้งเธอไปน่ะ
วันนี้ได้ผู้โดยสารเยอะเลยแฮะพาคุณน้ำหอมไปดินเนอร์ดีๆสักวันดีกว่า ขอบคุณนะคะวินคุณใส่ใจดูแลฉันดีมากจนบางครั้งฉันนึกว่าตัวเองเป็นเทพธิดาเลยค่ะเพราะว่าผมอยากให้คุณยิ้มได้ครับ ตอนนี้ฉันเพิ่งเข้าใจว่าฟ้าหลังฝนน่ะมันสวยงามขนาดนี้นี่เอง วันนี้เป็นวันเกิดเราเห็นวินบอกว่ามีอะไรจะบอกเรานี่นาจะเซอร์ไพรส์อะไรนะ เอ๊ะนั่นรถจิรายุนี่
น้ำหอม ผมเลิกกับเอย่าแล้ว ผมขอโทษที่วันนั้นผมทิ้งคุณไป
จิรายุ
ผมโง่เอง ผมเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ผมอยากคืนดีกับคุณ ผมอยากให้เราเหมือนเดิม
แต่ฉันแต่งงานแล้วนะจิรายุ
เพื่อนผมบอกแล้ว ผมไม่ถือหรอกกับไอ้หมอนั่น คุณก็แค่ประชดผม ทุกวันเนี้ย คุณยังแยกห้องนอนกับมันอยู่เลยไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่กะจะเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการบอกรักแล้วก็ให้ช่อดอกไม้ แต่ว่ามันคงหมดเวลาแล้วล่ะไอวิน
เลิกกับเขาเถอะ เจ้าบ่าวกำมะลอของคุณน่ะ แล้วกลับมาคืนดีกับผมนะ
ตอนนี้ฉันทำไม่ได้แล้วจิรายุ
ทำไมล่ะน้ำหอม นี่หรือว่า
ใช่ ฉันรักเขาไปแล้ว ฉันค่อยๆรักเขา ทีละนิด ทีละนิด
ผมเข้าใจแล้ว ผมไม่น่าพลาดไปเลย
ฉันขอให้คุณได้เจอคนของคุณ จิรายุ เฮ้ย รู้สึกเหมือนเพลงอกหักทุกเพลงบนโลกนี้เป็นของฉันเลย ก็รู้หรอกว่าเขารักกันมาก่อน แต่ก็อดน้อยใจไม่ได้แฮะ ทั้งที่เรารักแล้วก็ใส่ใจมาตลอด ช่วยมองเห็นสักนิดเถอะ แล้วทำไมฉันจะไม่เห็นล่ะ ฉันเห็นทุกวัน เห็นมาตลอด ฉันเห็นความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจของฉันกลับมาฟูได้อีกครั้ง คุณน้ำหอม ทีแรกฉันนำเขาเข้ามาเพื่อความตั้งใจอยากจะแก้แค้น แต่วันนี้ฉันก็ตั้งใจเหมือนกัน ฉันตั้งใจจะรักเขา และฉันก็รักเขาแล้ว แบบที่รักใครไม่ได้อีก คุณน้ำหอม ภรรยาของผม ผมรักคุณ และแล้วเจ้าบ่าวฉุกเฉินอย่างผมก็ได้กลายเป็นตัวจริงสักที เรียกได้ว่าซึ้งไปเลยค่ะเรื่องนี้ ขอขอบคุณที่ยังรอชมกันอยู่นะคะสำหรับสมาชิกใหม่ถ้าชื่นชอบเมือง Lovely Sakura ก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย